สนับสนุนโดยธุรกิจที่คุณทำได้เครือข่ายความสุข ยูแคนดู ฮีโร่อาหารเสริมพืชสูตรนาโน
จากนาข้าวที่ถูกเพลี้ยกินจนเสียหายเก็บเกี่ยวได้เพียงไร่ละ หกสิบ ถัง พลิกผันสู่ทุ่งนาอันอุดมสมบูรณ์ ให้ผลผลิตมากกว่า หนึ่งร้อย ถังต่อไร่ เรามาร่วมกันค้นหาเคล็ดลับของชาวเกษตรกรยุคใหม่ไปพร้อมๆกันในรายการฮีโร่เกษตรนาโน
ได้ประมาณหกสิบถังต่อไร่ใช้ได้มันก็ดีเพราะมันไม่ใสเม็ดไม่เต่ง มันฝ่อหมดใช้ท้องตลาด ไม่ดีเลยมีแต่เป็นหนี้เขา <laughs> จ้ะเป็นหนี้ก็เนี่ยยังตกค้างอยู่เนี่ย <laughs> พอมาใช้นะฮีโร่ นาโน เพราะต้นทุนเรามันต่ำเคยหว่านปุ๋ยสิบลูกมันก็เหลือห้าลูก แล้วตัวนี้เป็นปุ๋ยทางใบไป แต่มันก็ปุ๋ยแล้วนี่เนี่ยแต่ก็ช่วยทางใบมันหัวปุ๋ยเนี่ย มันหัวปุ๋ยแท้เลย เราใช้อัตราน้อย ฉีดเข้าไปเขียวเหมือนหวาน ต้นมันแข็งที่ลูกค้ามันชอบอ่ะ มันต้นแข็งพี่ไปแหวกนะเหมือนตะไคร้มันบาดเลยถ้าไม่ใส่เสื้ออย่าไปแหวกนะบาดแสบหมดเพื่อออกแสบ ใบมันแข็งจริงๆนะใบตั้งนะที่ฉีดยามันถึงได้เพียมันถึงได้ไม่กวน ถ้าใบปกไงเพียก็กิน ใบมันตั้งมันสวยได้ใช้ฮีโร่ นาโน มันก็ได้ ระยะได้สิบเกณฑ์ขึ้น ถ้าใช้ท้องตลาดเพียกินหมดเลยมันใช้เพื่อฮีโร่แล้วต้นมันแข็งมันต่อต้านแล้วถ้าเราจะใช้นะเราต้องฉีดตั้งแต่ข้างระยะสิบห้าวันขึ้นไปแล้วมันจะต่อต้านโรคได้ พอเราแช่นะ แช่พอเอาข้าวใส่ ใส่โอ่งอะไรก็ได้แล้วก็ข้าวสิบประมาณสิบห้าถัง ใส่ไปเลยสิบสองช้อนช้อนเขานะผสมน้ำให้ดีแล้วค่อยใส่ไป น้ำสักขันก็ได้ผสมให้ตัวให้ฮีโร่ นาโนหลายๆแล้วก็ค่อยใส่ไปในวงที่เราแช่ พอหนึ่งคืนตอนเช้าวักขึ้นนะ แล้วก็เอาก็ให้น้ำปกติเนี่ยพอเราแช่พอเขาโผล่แล้วงอกเขาอะนะ เขาโผล่ไปเคี่ยวหมูเลย เราจะโผล่คืนเดียว นี่เราก็ให้น้ำอีกคืนนึงรุ่งขึ้นเราก็หว่านได้เนี่ยหน่อมันจะยาวไวกว่าท้องตลาดท้องตลาดอาทิตย์ยังไม่อยากโผล่เลยแต่นี่มันจะโผล่ไวสามวันเนี่ยอาทิตย์นึงก็เขียวเห็นแล้วเป็นละอองมีคนก็ถามว่าใส่ปุ๋ยได้ไงบอกยังใช้อะไรใช้ฮีโร่ นาโน ใช้ฉีดทั้งใบพอข้าวสิบห้าวัน เราจะเอาตัวไหนมาใส่บวกได้ทุกตัว ฮีโร่ นาโนนะ ของท้องตลาดบวกได้เลยเราจะชอบตัวไหนแล้วก็มาใส่มีตัวไหนก็มาบวกแต่ใช้อัตราน้อยของเขานะ นาโนต้องใช้อัตราที่ก็บอกไว้ ถ้าลดไปมันก็ไม่ค่อยดีก็ประมาณอีกสิบห้าวัน ประมาณข้าวได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดวันแล้วก็ไปฉีดอีกทีนี่ก็ไปช่วงข้าวระยะสองใกล้ๆตั้งแต่งตัวมันนะคล้ายๆตั้งท้อง แล้วก็อัดไปอีกทีพอโผล่ผมแผ่มแล้วฉีดเลยฉีดเร่งออกอ่ะเพราะมันต้องไปซื้อท้องตลาดนะเป็นยาลมเบ่งอ่ะตัวนี้มันมีแล้วเป็นยาลมเบ่งจ้างแป้งจ้างน้ำนมให้เลย เรียบร้อย เรามียาเพี้ยก็ใส่กันเพี้ยกันแมลงมันต่อยอ่ะ ใส่ไปไม่ต้องเยอะมันจะดี เพี้ยกระโดดเนี่ย เพี้ยน้ำตาลมันก็ต่อต้านได้ พวกไอ้ลูกตีนใบแห้งคอรวงแห้งมันก็ช่วยได้แต่เราไม่มั่นใจแล้วก็ซื้อท้องตลาดมาใส่เคยใส่เคยใส่สองร้อยก็เหลือประมาณหกสิบซีซีต่อสองร้อยลิตรนะ ใช้แค่นี้แหละไม่ต้องเยอะ จะลดต้นทุนเราได้เยอะ ท้องตลาดมันใส่ถังสองร้อยลิตรบางคนใส่ขวดพันซีซีได้แค่สองถังเองแปลงข้างๆก็กินกันหมดเลยพี่อะฉันได้เกี่ยวอะตอนนี้เข้ามาหาเต็มอะ <laughs> จะคนอยากใช้ บอกบางคนบางทีบางคนทดลองบอกของฉันมันซองเล็กอะ แค่เก้าร้อยพี่ก็ไปลอง เก้าร้อยใช้ได้ตั้งสามสิบไร่ พี่ก็ฉีดไปยันเกี่ยวอะที่เขามีข้างซองแค่หกถัง มันอัตราของต่างประเทศเขาอากาศหนาวก็ต้องใช้เยอะของเราประเทศอากาศร้อน เพราะมันต้องเชื่อเพราะความร้อนมันช่วยได้ มันจะได้ดีข้างซองก็บอกบางคนโอ้โห ไหนว่าสามสิบไร่บอกมันของต่างประเทศเขาอากาศมันหนาว ต้องใช้เยอะ มันถึงจะต่อต้านกันได้เดี๋ยวข้าวมันจะจู ประเทศประเทศไทยมันร้อนใช้อัตราน้อยมันได้ถึงสามสิบไร่ ของเราตรวจสอบได้ไม่มีปลอดไม่มีสารพิษ แน่นอนเลย พวกไอ้ผักเราฉีด ฉีดเช้าเย็นเก็บมากินได้เลยไม่มีการมีพิษมีภัย แน่นอนเลยเขาอะ ฉีดหัวละพงมะพร้าวนี่ ฉีดประมาณประมาณสิบสิบนาทีเข้าเซลล์พืชแหละ ตอนเย็นไปดูถอดยอดเลย แน่นอนเลยเขาอะ
ความฝันทำให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิต ฝันถึงสุขภาพที่ดี ฝันเห็นรายได้ที่เพียงพอ ฝันถึงเวลาว่างแห่งการพักผ่อน ฝันว่าคุณภาพชีวิตต้องเพียบพร้อม ฝันให้ทุกคนในครอบครัวมีความสุข มาร่วมสร้างฝันให้เป็นจริงได้ที่ ยูแคนดู เครือข่ายความสุข ฮีโร่อาหารเสริมพืชสูตรนาโน วัตถุดิบคุณภาพ ครบถ้วนทุกสารอาหารสำคัญสำหรับพืช ใช้ฉีดพ่นทางใบ ด้วยนวัตกรรมนาโนอนุภาคเล็กทำให้พืชดูดซึมอาหารทางใบ ได้ง่ายและรวดเร็ว พืชโตไวไม่เป็นอันตรายต่อเกษตรกรและผู้บริโภค เพราะฮีโร่ผลิตแบบออร์แกนิกจากธรรมชาติ ฮีโร่อาหารเสริมพืชสูตรนาโน เพื่อนคู่ใจเกษตรกร
ขจัดทุกคราบสกปรกเข้าถึงทุกอณูผ้าไร้สารตกค้างผงซักฟอก เทน พลัส สะอาดจนคุณสัมผัสได้ นอกจากนั้นยังคงคุณค่าด้วยคุณสมบัติการซักที่เหนือชั้นกว่า สิบ ประการ ไร้สารตกค้างและสารก่อมะเร็ง ย่อยสลายคราบสกปรกและคราบไขมัน ปรับเส้นใยผ้าให้นุ่มเรียบโดยไม่ต้องใช้น้ำยารีดผ้าเรียบ สิบ คุณค่า สิบ ความห่วงใยเพื่อธรรมชาติและตัวคุณ ผงซักฟอก เทน พลัส เหนือกว่าความสะอาดสะกดทุกคราบมั่นใจทุกความปลอดภัย
รอยยิ้มเกิดขึ้นเพราะอารมณ์ดี อารมณ์ดีเกิดจากการมีความสุข ความสุขเกิดจากสุขภาพที่ดี เมื่อสุขภาพดีเรื่องดีๆก็เกิดขึ้นได้มากมาย สนับสนุนให้ทุกคนรักสุขภาพโดย ดับเบิลยู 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 ดอท หมอนพพร ดอท คอม
สนับสนุนโดยธุรกิจที่คุณทำได้เครือข่ายความสุข ยูแคนดู ฮีโร่อาหารเสริมพืชสูตรนาโน
หลังจากที่เราได้ทราบถึงความประทับใจในการใช้ฮีโร่ของคุณลิ้นจี่กันไปแล้ว คราวนี้เรามาลองชมอีกหนึ่งตัวอย่างที่ฮีโร่สามารถช่วยลดปัญหาอาการข้าวแดงและเพลี้ยระบาด รวมถึงเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้กับนาข้าวของคุณไพรกันดีกว่าครับ
เราได้เดินทางมาที่แปลงนาของเกษตรกรของพี่ไพนะครับ ที่บ้านหนองกระเพาะ
หนองกระเพาะ
ตำบลหนองชุมพลเหนือ
หนองเหนืออำเภอเขาย้อย
อำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีนะครับ
จังหวัดเพชรบุรี
พี่ไพครับพื้นที่ของพี่ตรงนี้ที่ทำนามาโดยตลอดเนี่ย
ค่ะ
นะครับเนื้อที่ทั้งหมดตรงนี้ทั้งหมด
สามสิบ
สามสิบไร่ เนื้อที่สามสิบไร่ที่ทำนาที่ผ่านมาในปัญหาที่เกิดคืออะไรมั่งครับที่ทำเขาทำมาตลอด
ก็ที่คนเช่ามาก็ บางคนเขาก็บอกข้าวไม่ดี
ข้าวไม่ดี
ไม่เหมือนของพี่ไพมาทำเอง
เหมือนของพี่ไปมัน
ชาวนาที่อยู่ใกล้เคียง
อืม คือไม่ได้ผลผลิตงามอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ปัน
เตี้ยต้นข้าวจะเตี้ย
ต้นข้าวเตี้ยนะครับ
มีคนข้างนาบอกว่าเตี้ย
ตอนนี้ของพี่ไพนี่คือข้าวพันธุ์สุพรรณหนึ่ง
สุพรรณ
สุพรรณหนึ่งอ่าตอนหลังจากที่ก่อนที่พี่มาฉีดฮีโร่เนี่ย ปัญหาของพี่เกิดอะไรขึ้นกับกับ
ก็
นาข้าว
มีเพี้ยบ้าง
เตี้ย แล้วข้าว
แดง
ข้าวแดง แดงไปหมดเลยใช่ไหมสามสิบไร่นะครับ
แดง แดง
แดงสามสิบไร่เนี่ยเราเปรียบเทียบตอนนี้คือแปลงข้างเคียงมันจะเป็นถ้าออกมารวมมันจะเป็นแบบนี้ครับแปลงข้างๆนะครับ
ค่ะค่ะ
เราดูแปลงข้างๆนะครับ อ่าคือเปรียบเทียบให้ให้ให้เห็นเห็นยัง
มีคนบอกว่าจะเป็นเม็ดลายอะไรอย่าง
เป็นเม็ดลายก็คือแปลงข้างๆก็ให้เห็นตัวอย่างเลยนะครับคือมันจะแดงแบบนี้แต่ของของพี่ไพเนี่ยหลังจากอ่าไปฟังที่เขาย้อย
ลาย ไปดูหนูฟังที่เขาตอนแรกไม่ฟังตอนแรกหนูไปนวดไปนวดที่
นะครับ อืม
บางเข็มบางจากก็ไปเจอ
อ่า
สารวัตรเนี่ยเขาบอกว่ายาเขาดีแต่หนูก็บอกว่าทำไมข้าวหนูแดงเลยหนูก็พูดเล่น
อืม อืม
แดงเหมือนพระวัดศิลป์เลยพระวัดทรงธรรมจะสีอ่ำๆใช่ไหม
ครับครับ
ข้าวกูมแดงเหมือนพระวัดศิลป์แล้วทำไงดีวะตอนนี้ก็ลุงคนเนี้ย
อืม
เขาบอกว่าของเขาดียาดี
อืม อืม
ไอ้ยาดีอะไร ซองนิดนึงตั้งแปดร้อยกว่า
อืม อ่าอ่า
แล้วเขาบอกว่าใช้ ฉีดช้อนเดียวต่อน้ำยี่สิบลิตร
อ่า อ่า
หนูก็บอกมันจะได้ผลได้ไงเพราะหนูซื้อยาตามท้องตลาดมามันต้องใช้มาก
ปวด เป็นพันๆ
เป็นพันๆเงิน
อ่า
แต่แล้วก็ไม่เชื่อ
แล้วก็ไปฟังตัดสินใจไปฟัง
ฟัง
พอฟังปั๊บนี่เชื่อหรือยังที่เห็น
เชื่อก็ฟังก็เห็นก็เห็นที่เขาถ่ายรูปวิดีโอให้ดูว่า
อ่า อ่า
เอ๊ะเราลองไปฉีดของเราบ้าง
ลง
ฉีดก็เอามาฉีด
เพราะว่าเราไม่มีทางเลือกอย่างอื่นแล้ว นะครับ
ก็ฉีดตลาดหมดแล้ว
ฉีดปั๊บแล้วมาฉีดทั้งสามสิบเอ็ดไร่ได้กี่วันนะ
สิบวันนี้
ไม่ครั้งแรกตอนแรกฉีดสี่วันห้าวัน
ครั้งแรกเจ็ด สี่สี่วันห้าวันก็ยังไม่ดีไม่เดิม
ก็ยังเหมือนเดิม เลยพูดว่าไงนะ
พูดว่าไอ้แก่นี่หลอกกูเปล่าวะ
ฉีดดิไอ้แกไหน
ไอ้แก่ ว่าไอ้แก่นี่มันหลอกเปล่าวะในใจหลอกเราหรือเปล่า
เออ
ก็ใจนึกว่าแกหลอกเราหรือเปล่าเขาหลอกขายของหรือเปล่าเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันก็มีหลายบริษัทใช่ไหม
เออ อืม เพราะไม่ ไม่ ไม่รู้จักกันมาก่อน
ไม่รู้จัก
แต่หลังจากนั้นก็มาดูอีก
ก็มาดูอีก
อีกกี่วันครับ
ก็อีกสักประมาณสามวันเขาก็บอกให้ถึงเจ็ดวันก็โทรถามเขาบอกว่าให้ถึงเจ็ดวันก่อนนะ
อ่าอ่าอ่า เจ็ดวันอ่า
พอเจ็ดวันหนูก็เริ่มมาดูลูกคนคนงานที่เคยมาฉีดให้บอกว่าพี่ภัยเข้าพี่ภัยดีแล้ว
อืม รู้
ดีดีขึ้นแล้วหายแล้ว
ตกใจไหมตกใจไหม
ตกใจก็ดีขึ้นแล้วหายแล้ว
เออแล้วแล้วหลังจากที่ว่าแกนี่วันนี้
เออ ก็ขอโทษ
อืม
ขอโทษขอโทษบริษัทขอโทษยาด้วยว่า
โอ้ โห
ก้าวร้าวเขาเกินไป
คือคือความความมุ่งมั่นของเกษตรกรอยู่ที่ผลผลิตอยู่แล้วแต่ว่าเมื่อมันมันมันเกิดผลมันเปลี่ยนแปลงได้จริงๆมีความรู้สึกว่าโอ้มันมันเป็นพระคุณกับเราอย่างยิ่งนะ
แต่ ค่ะ ค่ะ ดีใจ ดีใจนาหน้าก็ตั้งใจว่า
อืม
เราจะทำผลผลิต
นะครับ
ให้เอาเอาบริษัทนี้มาลงแล้วก็จะเรียกมาดู
เรียกมาดูเลยนะ
แล้วก็จะไปบอกเพื่อนเพื่อนบ้านว่า ยาตัวนี้ ถูกตัง
ปุ๋ย คือ
ผลผลิตดี
ครับ คือนาพี่ไพเนี่ยตามหลักเนี่ยคือมันมีปัญหาเรื่องเรื่องข้าวแดงนะครับ
ค่ะ
แล้วก็
เนี่ยข้าง
ดูตัวอย่างที่ออกมาเนี่ยคือข้าวพันธุ์นี้มันไม่สูงขนาดนี้ที่เขาทำมาตลอดพันตัวพันหนึ่งเลยนะแต่หลังจากมา
ๆค่ะ ค่ะ ของหนูนี่สูง
สูงตอนนี้ฉีดฮีโร่มากี่ครั้งครับ
ครั้งเดียว
ครั้งเดียวตอนนี้นี่ได้สิบวันนะประมาณสิบวัน
ที่ สิบกว่าวันนะ
นะสิบกว่าวันแล้วนะครับ
พ่อ
วันนี้สามสิบเอ็ดไร่ฉีดกลับฟื้นขึ้นหมดเลยนะพี่
สิบ ค่ะ
นะครับ
ดีใจใจมากเลย
เพราะฉะนั้นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นหนึ่งมันมันข้าวจากที่แย่แล้วมันพุ่งขึ้นมา
ค่ะ
สองรวงอกแน่นเลยพี่ ครับสามเขียวเขียวใบตั้งนะครับ
เขียวใบตั้ง
เขียวใบตั้ง
ของเขา
นะครับ
ของเขายี่ห้อของเขาจะนะใบจะถูขึ้นมา
อืม อ่า
รวงก็จะเตี้ยลาย
ลายลาย
แดงค่ะ
นะครับ
แล้วล้มด้วย
ล้มด้วยเพราะข้าวต้น
ล้มล้มนะ อืม
อ่อนแอ
ต้นอ่อนแอไม่แข็งแรงต่อไปเนี้ย
อืม จะลดลง
พี่จะ พี่จะไม่เอาใช้เลยพี่จะลองเอายาตัวปุ๋ยยาตัวนี้ลง
ตัวตัวนี้แต่ว่าปุ๋ยปุ๋ยนี่เราใช้เนี่ยต้องลดลงมาครึ่งหนึ่ง
ปุ๋ยฮีโร่
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเราทำให้เราลดต้นทุนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผลิตผลที่ออกมาหนึ่ง
ค่ะ
ความที่ข้าวเป็นโรคเนี่ยมันพุ่งขึ้นมาแล้ว
ค่ะ
แล้วออกรวง
แก้ปัญหาได้
ออกแก้ปัญหาได้รวม
เหมือนเราเอาไปรักษาหมอ
อืม
เหมือนเอาคนไข้ไปหาหมอ
อ่าอ่าฟื้นแล้ว
ดีขึ้น
มันตั้งตัว
เหมือนไปโดนให้น้ำกุ้มน้ำเกลือใส่
แล้วแล้ว กลับสมบูรณ์กว่าที่เขาใช้เคมีอย่างอื่นนะพี่
ค่ะ ค่ะ
แล้วถามว่าตอนนี้ได้ฉีดยามั้งไหมฉีดยาฆ่าแมลงเลย
ไม่ไม่ได้ฉีดเลย
ไม่ได้ฉีดเลยโอ้โห
เห็นไหม
ตั้งแต่เอาของ
อืม
ฉีดไม่ได้ฉีดเลย
อืม หาไม่ได้แล้วในโลกนี้
แล้วคือความเขียวแข็งแรงเมื่อเมื่อได้สารอาหารครบมันเขียวใบตั้งเนี่ยคือแมลงก็ไม่ค่อยมารบกวนนะครับ
เมื่อวานมาดูก็ไม่อย่างนี้
นับ อืม
อย่าง แบบ
นับถึงนับถึงวันนี้ที่พี่ไพได้มาใช้
เร็ว
เร็ว
ฮีโร่เนี่ย
ออกออกออกรวงเร็ว
ใช้ นับถึงตอนนี้
เมื่อวานนี้ก็ยังไม่อย่างนี้ปรับปลาย
มีมีความมั่นใจฮีโร่กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับในร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับโอ
ร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้ อ่า
เพราะฉะนั้นตรงนี้ เพื่อเป็นอานิสงส์ของเกษตรกรว่าพี่แป๊ะพี่ไปนี่ลงทุนนิดเดียว
ค่ะ
แพงไหมครับ
ไม่แพง เพราะพี่ซื้อปุ๋ย
แล้ว
ห้าสิบลูกลูกละก็แปดร้อยห้าสิบเก้าร้อย
โอ้โห เป็นหมื่นแล้ว
ค่ะสองสี่หมื่น
สี่หมื่นแล้วโอ้โห โอ้มันทุ่นไปเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เกษตรกรเห็นว่าโอ้พี่ไปลงทุนเยอะจริงๆแล้วไม่ใช่ลงทุนแค่
ค่ะ
สองเดียว
ไม่ต้องแบกไม่ต้องยก
แปดร้อยอ่า อ่าไม่ต้องยกนะครับ
ที่ไปต้องต้องแบกต้อง
เพราะปุ๋ยสองซองอ่าสองซองนี้เท่ากับปุ๋ยเม็ดหนึ่งตันนะครับ
ค่ะ
และผลพิสูจน์ผลิตผลออกมาแล้วนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ ในนามบริษัทยูแคนดูต้องขอบคุณพี่ไพนะครับซึ่งเป็นเกษตรกรที่ไม่เคย
คนใหม่
รุ่นใหม่ที่ไม่ปิดกั้นตัวเองนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เปิดโอกาสทดลองใช้หลังจากที่ได้ฟังจากพันตำรวจโทวิชาติเจียวยี่นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ขอบคุณสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ